ครับผมสวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับ ครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ หลังจาก ห่างหายจากการ ถ่ายคลิปไปค่อนข้างนานครับอยู่ 2-3 เดือนนะครับก็เนื่องด้วยติดภารกิจได้หลายอย่างนะครับก็ บ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปลงเลยนะครับ ทั้งติดภารกิจหน้างานประจำนะครับ ก็ยากการยากงานครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้ลงคลิป มานานพอสมควรนะครับ ครับเช้านี้ครับก็ได้มีโอกาสครับ ออกมา เยี่ยม มาชมสวนมันนะครับ สวนมันสำปะหลังสายพันธุ์ก้านแดง81นะครับ ก็บ่ได้เข้ามาแปลงนี่ประมาณ น่าจะ2 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ ติดภารกิจนะครับด้านการทำงานนะครับบ่ได้เข้ามาชมแปลงเลย ซึ่งมันสำปะหลังแปลงนี้ก็อายุ น่าจะประมาณ4 เดือนครับ4 เดือน หน่อยๆนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับแต่บ่มีฝน ลงฤดูมานะครับ ก็เป็นช่วง ใบไม้ ผลิใบนะครับ เปลี่ยนใบนะครับ สำหรับมัน สำปะหลังแปลงนี้ครับสายพันธุ์ก้านแดง81เขาก็ทำการ ให้ฮอร์โมนทั้งใบไปทั้งหมด3 รอบนะครับแล้วก็ ให้ปุ๋ยทั้งดินไป นะครับ หลังจากที่ให้ปุ๋ยทั้งใบไปก็รู้สึกว่าฝนจะ ถิ่มช่วงไปเลยนะครับหมดฤดูฝนนะครับจะเข้าสู่ช่วง ฤดูหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็ใส่ความ ซุ่มจาก หมอกในตอนเช้านะครับ สำหรับก่อนหน้านี้ครับก็ติดการติดงานนะครับบ่ได้เข้ามาชมสวนมันนะครับ บ่ได้มาให้ฮอร์โมนทั้งใบ ก่อนจะ ถึง ยามแล้งตอนนี้นะครับก็ติดภารกิจได้หลายอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะมาเบิ่งนะครับ ลักษณะ การแตกหัวของต้นมันตอนนี้นะครับ ก็ลักษณะของดินก็จะมีรอยแยกมานะครับ ก็จะเป็น มันสำปะหลังก็เริ่มทำการสร้างหัวนะครับ หลังจากที่บ่สามารถไป สร้างต้นได้ช่วงนี้ก็จะ เป็นช่วงที่มันสร้างหัวนะครับ สร้างหัวสร้างแป้งนะครับ ซึ่งลักษณะของต้นก็จะบ่ไปนะครับ ลักษณะของต้นก็จะเริ่มทำการเปลี่ยนใบนะครับ แล้วก็มีใบร่นออกนะครับ ส่วนของหัวก็จะทำการ มีการ สร้างหัวไปนะครับ สังเกตเบื้องลักษณะโคนต้นก็จะเริ่มมี ดินแตกนะครับดินแตกจากการสร้างหัวนะครับ ส่วนสภาพวัชพืชครับก็จะบ่ค่อยมีนะครับ ช่วงนี้ก็จะบ่ ความชื้นในดินจะบ่หลายนะครับ หญ้าก็จะบ่ค่อยเกิดนะครับเขาก็ทำการ จำกัดหญ้าไป รอบสองรอบแล้วนะครับ สำหรับการเข้ามาเยี่ยมชมสวนมันในรอบนี้ครับก็รู้สึกว่าต่างหูต่างตาไปหลายนะครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้เข้ามา ชมสวนมันแปลงนี้นานพอสมควรนะครับ สภาพอากาศในช่วงนี้ครับก็จะเป็นช่วงที่ มีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะครับ ได้ประมาณ 3-4 มื้อนะครับ จังใดก็พี่น้อง FC พี่น้องชาวยูทูบก็รักษาสุขภาพเจ้าของนะครับ อากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ สำหรับผู้ใดที่ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงก็ อาจจะมีเป็นหวัดเป็นไข้นะครับจังใดก็ รักษาสุขภาพเจ้าของนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ฟ้าเขาเอาเบิ่งสวนมันครับ ก็ น่าจะเริ่มกลับมาถ่ายทำคลิป ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับถ่ายลงช่อง เป็นปกตินะครับ สำหรับมันเป็นนี่ก็เป็นมันอยู่ เป็นมัน ที่สูงนะครับที่สูงก็จะเป็น พื้นที่ไร่นะครับจะบ่แม่นมันไร่นา นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จังไหนก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดเป็นกำลังแรงใจทางช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับ ก็ จังไหนก็ฝากพี่น้องครับ คลิปนี้เอามาฝากจากครับภาพบรรยากาศตอนเช้าครับอยู่ สวนมันสำปะหลังครับสายพันธุ์การแดง81ครับ สวัสดีครับ